สวัสดีค่ะจิกกี้พายนะคะ จิกกี้พายมันจะประจำรีโมทการเล่นนะคะ
อืม
การเล่นของนะคะ การเล่นของเนี่ยมันเปิดสีแดงด้วยใจด้วยนะคะตรงนี้นะคะ มันเป็นรูปแล้วค่ะตรงนี้นะคะ จะเป็นกดตรงนี้ด้วยค่ะกดสีดำด้วย มันจะขึ้นปึ๊บแล้วก็ส่องส่อง ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเล่นกัน การเล่นของนะคะ เสริมพลัยกันนะคะหนังยางค่ะ หนัง
หนังยาง
ยาง
ใช้ทำอะไร
หนังยาง
ใช้ทำอะไรคะ
ใช้ใช้อันนี้คันคนนะคะ นี่
โอ้ยเหยียบเนื้อโอ้ย